สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสัปดาห์ที่สองนะคะ ของเดือนมกราคมปีหกเจ็ดนะคะ เดินทางมาถึงชาวมีนแล้วค่ะ ช่องของเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ แล้วก็ดวงวันนี้บอกกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย ให้ไปดูเป็นดวงรายเดือนนะคะเพราะว่าทำนายสถานะมีคู่โสดแล้วก็รอรักเก่านะคะ ในคลิปเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนชาวมีน กองที่สองตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็เป็นบทสรุปอยู่ตรงกลางค่ะ ท้ายสำรับไพ่เจ็ดดาบ ช่วงสัปดาห์ที่สองนี้อาจจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาหน่อยนะคะก็โดยเฉพาะถ้าเป็นอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดจากตัวเราแล้วเราควบคุมได้เนี่ยก็อยากให้เราใจเย็นนะ พยายามควบคุมพฤติกรรมตัวเองเนาะไม่ทำอะไรลับหลังคนรักหรือว่าไม่พูดอะไรที่ทำให้เขาเสียใจ แต่ว่าไพ่เจ็ดดาบอย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นว่าเป็นเรื่องที่เราควบคุมได้เสมอไปมันอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดจากปัจจัยภายนอกก็ได้ที่เราต้องรับมือนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานคุณคุณมี The Emperor นะคะ มี The Sun ขึ้นมากับหัวแล้วก็มีเก้าคทามีเจ็ดเหรียญโดยรวมแล้วไพ่ก็ดีนะคะ Emperor นี่ก็หมายถึงว่าเอ่อเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความโชคดี มีความมั่นคงเกี่ยวกับงานเงินสุขภาพ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย จริงๆแล้วในใจคุณมันก็อยู่ในจุดที่คุณพึงพอใจนะคะ ถ้าเพิ่งจะเริ่มคุยกับใครเป็นคนคุยเนี่ยเมย์ก็มองว่าตัวคุณเองพร้อมที่เป็นคนรักที่ดี พร้อมที่จะสานต่อในความสัมพันธ์นี้นะ มีไพ่อ่า The Sun กับหัวด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีมากๆเลยนะคะในชีวิต ไม่ว่าจะเคยมีปัญหาอุปสรรคหรือไม่ก็ตามในอดีตเนี่ย แต่ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณใกล้ที่จะถึง สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วนะคะ ถ้าเราคอยเกี่ยวกับเรื่อง commitment นะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานเก้าคทาตรงนี้ก็หมายถึงว่าถึงแม้คุณจะมีสภาพจิตใจที่ดีช่วงนี้นะคะ แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆ แต่คุณก็ไม่ลืมว่าในอดีตเนี่ยเคยมีบทเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วคุณก็จะเอาประสบการณ์ตรงนั้นแหละนะคะ มาทำให้ปัจจุบันและอนาคตมันดีขึ้นนะคะ ก็คือว่าใช้ชีวิตแบบคิดดีคิดบวกแต่ก็ไม่ประมาทนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญด้วยนะคะ มีความอดทน ในความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเมย์มองว่าคุณ มีทั้งประสบการณ์เก่าๆ เอามาเรียนรู้ แล้วก็มีทั้งความอดทนที่มากขึ้น ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนานแล้ว หรือว่าแต่งงานกันแล้ว เมย์ก็มองว่าคุณจะครองคู่กับคนรักได้ดีขึ้นในช่วงนี้ เพราะว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ มีทั้งประสบการณ์นะคะ ที่เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ แล้วก็มีทั้งเรื่องของความอดทนที่มากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น แต่ก็ต้องเตรียมใจไว้สำหรับ อุปสรรคบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ ก็ต้องระวังระวังไว้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูแฟนนะคะ เขามีแปดเหรียญ มีไพ่เอ่อ Death กลับหัวนะคะ มี Ace of Swords กลับหัว แล้วก็มีไพ่หกดาบ ไพ่ใบแรกดีนะ งานเงินก็ดีเหมือนกันนะคะ ทั้งคุณแล้วก็คนรัก แฟนคุณเนี่ยงานมั่นคงนะคะ แล้วก็มีเงินเหลือเก็บด้วย แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็มีความรักที่มอบให้กับคุณแบบสม่ำเสมอนะคะ อย่างไรก็ตามมันอาจจะมีบางอย่างที่อยู่ในใจนะคะเอ่อเป็นปัญหาที่อยู่ในใจเขามันมีบางอย่างที่เขาอยากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น แต่ว่ามันอาจจะยังเกิดไม่ได้ในช่วงของสัปดาห์ที่สอง ก็ยังคงต้องรอคอยโอกาสหรือว่าข่าวดีนะคะ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาติดกัน ไพ่ Eight of Swords มันหมายถึงโอกาสข่าวดีการตัดสินใจอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้อาจจะทำให้แฟนไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ เรื่องตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักโดยตรงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเรื่องส่วนตัวอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็หกดาบ ถ้าถามถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยไปต่อแน่นอนนะคะ คุณและเขาอยู่ในเรือลำเดียวกัน พร้อมที่จะมุ่งหน้านะคะ ไปสู่จุดมุ่งหมายด้วยกัน ถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างก็ไม่หวั่นไหวนะคะ ก็สบายใจได้สำหรับไพ่เจ็ดดาบเนาะ อาจจะเป็นปัญหาที่เข้ามาแต่ก็แก้ไขกันได้นะคะ แล้วก็ยังไปต่อ มาดูบทสรุปค่ะ ใบแรกมาเป็นสี่เหรียญนะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัว คุณและเขาลดทิฐิในใจลงนะคะ เปิดใจให้กันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ในการพูดคุย มีไพ่สองเหรียญ อาจจะต้องมีการรักษา balance นะคะ เวลาเกี่ยวกับงาน แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์นะ work life balance นะคะ ในช่วงนี้ มีไพ่อัศวินถือกระทากับหัว ก็ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ติดขัดบ้างอย่างที่เมย์บอกนะคะ พลังงานเจ็ดดาบ แล้วก็มีสี่คทากับหัวก็หมายถึง commitment ที่รอคอยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่กลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ให้เวลานิดหนึ่งนะ ดูแล้วทางฝั่งคุณเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก แต่อาจจะเป็นปัญหาที่เข้ามาทางฝั่งคนรักมากกว่านะคะ พลังงานเจ็ดดาบนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เราเข้ากันต่อเลยนะคะ อย่างไรก็ตามหน้าไพ่มันสลับข้างกันได้นะคะ แจ้งชาวสองเนาะ บางท่านมาคอมเมนต์บอกว่าพลังงานสลับข้างกันใช่ค่ะ มันมันสลับกันได้นะคะ มี stay optimistic about your love life นะคะ มีไพ่เอ่อ calling in your soulmate แล้วก็ wedding ก็อยากให้มองโลกในแง่บวกเนาะ จักรวาลส่ง message มาแล้วบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณ ในชีวิตรักของคุณนะคะ เปิดใจรับพลังงานบวกดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปคิดลบอะไรเนาะ มีพลังงาน calling your soulmate ด้วยการส่งพลังงานบวกถึงคนรัก จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ wedding ก็คือความเป็นคู่กัน ใครที่แบบว่ายังมีความสงสัยในตัวของคนรักเนี่ยนะคะ ก็เบาใจได้ คุณและเขาเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่ออีกสำรับหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ Angel Answer สำหรับท่านไหนที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะ ที่ขึ้นให้ข้างล่างนะคะ เอ่อมี get more information นะคะ มี take action แล้วก็ year from now ช่วงนี้จะตัดสินใจทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะคะ หาข้อมูลนะคะ ให้มันถ้วนถี่ซะก่อนค่อยตัดสินใจนะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ต้องพูดคุยเคลียร์กันก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจ take action ก็คือถ้ามีโครงการอะไรอยากเริ่มต้นนะคะ ช่วงนี้ก็ลงมือทำได้ แล้วก็ถ้ามีปัญหาหัวใจอะไรอยากเคลียร์กันก็เคลียร์กันได้นะคะ พลังงานมันเป็นบวกอยู่นะ ช่วงนี้มีพลังงานใน year from now นะคะ ก็มาตอกย้ำความโชคดีของคุณมีนนะคะว่าในปีนี้มันจะเป็นปีที่ดีของคุณนะท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ว่าในปีนี้ไม่ใช่ปีที่จะแย่นะคะ ก็อยากให้เปิดรับพลังงานบวกนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ Love Message นะ เมย์ก็จะมีอะไรเข้ามาเพิ่มให้เสมอนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็จะมีไพ่ใหม่ๆเข้ามาเนาะ ในปีนี้ก็เป็นไพ่ Love Message ค่ะ โอ้ เป็นไพ่ รูปหัวใจนะคะ Secret admirer someone has deeper feeling for you than they are letting you on ก็ ไพ่ใบนี้มันสื่อว่าคนรักของคุณเนี่ย คนที่เป็นคนคุยเป็นแฟนหรือว่าเป็นสามีภรรยาคุณเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะแสดงออกเอ่อถึงความรักที่เขามีกับเราเท่าไหร่ แต่จะบอกว่าเขาเป็นคนสไตล์นี้ค่ะ เขาเป็นคนเงียบๆนะคะ อาจจะขี้อาย คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะคะว่าเขามีความรักที่มันดีฟหรือว่าลึกซึ้งกับเรามากเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะ ก็คือเอ่อเป็นคนที่รักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ ก็อยากให้เข้าใจเนาะค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคำทำนายแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยเตือนเท่าไหร่นะคะสำหรับช่องเมเม่เป็นช่องที่เปิดมานานแล้ว engagement อะไรต่างๆมันตกลงเยอะมากเลย มันเป็นวัฏจักรนะคะของช่องเอ่อส่วนใหญ่ที่เปิดมานานแล้วก็เราไม่ไม่ใช่ช่องใหญ่อะค่ะ เป็นช่องที่แบบมีคนดูพอประมาณ ดังนั้นเนี่ยเอ่อ engagement มันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากดูดวงของช่องเมเม่เอี่ยคุณต้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเท่านั้นนะคะ มันถึงจะแจ้งเตือนคุณเวลาที่ไม่ลงคลิปนะ แล้วก็ดวงช่องเมเม่เนี่ยมีทั้งแบบรายสัปดาห์แล้วก็แบบรายเดือน ดังนั้นเนี่ยดวงมันจะมีทุกวีคเลยนะคะ เมย์จะลงคลิปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นหัวข้อรายสัปดาห์หรือว่าเป็นหัวข้อรายเดือนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันค่ะ